อาจารย์นักดนตรีลงสู่
จะซ้ำอีกไหมลอง
อายคำว่าสิโอละนอ
ลุงพลลุงพลสาม
น้ำตากะไหลย้อยคอ จนอายสมัคร
ไม่เปลี่ยน
ชาห้อง
อารมณ์ดีเลยออกมา
ยัง
ก็
ยังเป็นแรกๆนะ
อ่ะร้องเพลงโล
ลองมาไปใช่ไหมครับ
อ่ารอแล้วเอาลุงผมดำเลยลุงผมไม่เห็นเนี่ย
ไม่ใช่พี่กิติ ก็เล่นใหญ่บางเล็ก
ลุงพลคะวันนี้ตำรวจเนี่ยได้มีการสอบปากคำลุงพลเพิ่มเติมในประเด็นไหนอย่างไรบ้าง
ก็มีประเด็นเรื่องคลิปเสียงครับว่ายืนยันว่าเป็นเสียงใครไหมอะไรยังไงก็ก็ก็เป็นสำนวนที่ เพิ่มเข้าไปครับแล้วก็การวิธีการที่ ได้มีคนแนะนำให้มีการปักธูปกันอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนที่เพิ่มเติมครับ
ก็คือยังยังย้อนกลับไปถามในเรื่องของการปักธูปกลับหัวในวันนั้นด้วย
ครับ ครับครับก็จะสอบถามเรื่องว่ามีใครแนะนำบ้างไหมว่ามีใครแนะนำบ้างเรื่องการทำ เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ประมาณนี้ครับ
ขออนุญาตสอบถามได้ไหมคะลุงว่าวันนี้ในเรื่องธูปเนี่ยลุงชี้แจงว่ายังไงบ้าง
เรื่องธูปมันก็จะมีทั้งทั้ง หมอปลาที่โทรมาหาแล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วก็จะมีทางที่คำนวณกัลหาโยธินซึ่งเป็น กัณหาโยธินซึ่งเป็นพนักงานที่เคยทำงานร่วมกับผมที่บริษัท จี เอ็ม อี อันนี้ขอเอ่ยชื่อเนาะเพราะว่า เขาได้โทรมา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 บอกผมในวิธีการทำแล้วก็จะมี อีกสองท่านแต่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อไปกับสำนวนเพราะว่าผมก็จะสงวนสิทธิ์ท่านไว้เพราะท่านมีบุญคุณกับผมเยอะผมก็เลยไม่อยากจะพูดออกไปครับ
เมื่อกี้ทำไมดูอารมณ์ดีเดินออกมาจากห้องแล้วร้องเพลงมาเลย
โอ้ยธรรมดาครับคนเราอ่ะจะให้เกิดอารมณ์เสียตลอดเป็นไปไม่ได้ ผมเป็นคนอารมณ์ดีครับ จริงๆอารมณ์ดีเป็นคนอารมณ์ดีชอบร้องเพลง แต่ถ้ามีปัญหาก็สู้ครับ
ไม่คือวันนี้สรุปภาพรวมอ่ะสำหรับผมนะผมว่าก็ดีที่เราได้เอาเรื่องนี้มาให้ลุงพลว่ายังไงอ่ะดีไหม
ครับ ก็ดีครับดี
แล้วพี่ทนายสองคนว่าไง
ดีครับผมเห็นด้วยครับเพราะว่าเป็นการช่วยตำรวจในส่วนหนึ่งครับครับ
เราทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะฮะที่ได้เสียเวลามาประมาณสี่เดือนแต่รออีกนิดหนึ่งก็จะครบสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ว่าใครที่ทำร้ายน้องอะฮะ
ครับ
แล้วก็ฝากถึง ทุกๆคนนะฮะ ที่มาแอนตี้ผมลุงหรือทีมทนายผมเนี่ย เรามาวันนี้วัตถุประสงค์เหมือนความคิดของคนไทยทั้งประเทศเราอยากจะรู้ว่าใครคือฆาตกร เอาน้องไปทิ้งไว้บน ภูเขาครับ
อดใจรออีกนิดนึงครับ ตอนนี้ทางตำรวจก็ ดำเนินการสอบสวนมาก็ใกล้จะ ใกล้จะ แล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็ก็ถือว่าการสอบสวนสืบสวนเนี่ยไปในทิศทางที่ดีนะครับ เราบอกได้แค่นี้ เพราะว่าตำรวจได้ทำงานทุกอย่างเต็มที่แล้ว แล้วก็วันนี้ทุกอย่างที่เราเดินทางมาถึงตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเพื่อจะให้ทางตำรวจเองเนี่ยได้มีการกลับไปทบทวนตรงนั้น แล้วก็บางส่วนเนี่ยทราบว่ามีการสืบสวนสอบสวนไปบ้างแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีความชัดเจนอีกเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าก็ต้องให้โอกาสทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดำเนินการทำหน้าที่ก่อนอย่าเพิ่งกดดันนะครับผม แล้วก็รอฟังแถลงการจากทางตำรวจอีกทีหนึ่ง
ครับ
ในส่วนตัวลุงพลเองวันนี้ได้มีการสอบถามความคืบหน้าทางคดีกับทางตำรวจไหมคะ หรือมีการสอบถามในประเด็นที่ตัวเองยังติดใจสงสัยไหม
ก็คือประเด็นที่ผม พยายามที่จะ อยากทราบเรื่องการเขาเรียกว่ากระบวนการที่ที่ท่านเจ้าที่ท่านทำงานตรงแบบตรงไปตรงมา คือทุกอย่างเนี่ยมันยังยังยังมี ประเด็นที่ชาวบ้านเขายังเคลือบแคลงใจเรื่องการแบบ ความเคลื่อนไหวความเคลื่อนไหวต่างๆว่ามันไปถึงจุดไหนยังไง อยากคือพูดง่ายคือ ทุกคนอยากรู้ว่าใครคือฆาตกร ก็ต้องรอการแถลงจากเจ้าหน้าที่ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รับประเด็นที่เราได้นำเรียนเสนอเข้าไปแล้วนะครับว่าจะมีการสอบสวนในส่วนของทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งในคลิปแล้วก็ บุคคลที่อาจจะมีการพาดพิงถึงตรงนั้นทางเจ้าที่ตำรวจก็จะดำเนินการสอบสวนสืบสวนต่อไปครับผม
พี่จีไม่ถาม พี่ไม่ถามมึงพี่นั่นแหละ
ถามแล้วครับเพิ่งถามไปแล้ว เพิ่งกลับมาใหม่ ตึง
แต่แต่ยังไงตำรวจก็บอกว่าจะมีการแถลงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ต้องรออย่างเป็นทางการครับต้องรออย่างเป็นทางการเพราะว่าตรงนี้เราต้องให้โอกาสในส่วนของทางเจ้าที่ตำรวจทำงานด้วยเพราะหากว่าถ้าเกิดเราไปเร่งมากเกินเกินไปก็จะเป็นการบีบคั้นเจ้าหน้าที่นะครับบางอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมนะครับ ยังมีเวลาเป็นปีครับคดีนี้นะครับติดตามมาต่อไปครับผม ครับ ยังอยู่กันอีกนานครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ยังอยู่ยังอยู่จนหลายซิงเกิลอ่ะ
ว่าอายแฟนคลับประจำนำซ้ำเป็นคนที่อายหัก ไป ทิ้งไว้เผื่อเขาจะได้ติดตาม
โทรศัพท์
เดี๋ยวผมบอก power bank โทรศัพท์ใครอย่าลืมนะครับ
โทรศัพท์ผมแต่ว่าเครื่องสายชาร์จผมไม่รู้ สายชาร์จใครครับ
เราโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย
กับต้อง
สายชาร์จโทรศัพท์ใครครับ
ของนักข่าวช่อง
ทนายก็เป็นทนายที่ ช่วยเหลือประชาชนจริงๆ
ค่ะทนายโนบิน่ารักมากวันที่ สิบสี่ ตุลาอย่าลืมไปเชียร์ทนายโนบิด้วยนะคะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง
มาหมอปลามา
หมอปลา
จะจะลงทีหลังเลยครับหรือเดินก่อน
รอรอเมียคุณอยู่ครับ
รอเมียใคร
นี่รอเมียคุณอยู่นี่ครับ
ทำอะไรสิ
เอ้า
อ่าลืมซ่อนแอบ
เริ่มลง ประหยัดไฟ
ประหยัดไฟเปิดแต่ในนี้
เพราะคนในนี้กว่าทำงานประหยัดไฟ
มีไปโดนสวิตช์หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลงรอข้างล่าง
สวิตช์อยู่หน้านี้ไม่ได้เปิด
ลงเลยไหม
เดี๋ยวต้องหารถจับมาแล้ว
เนี่ย ก็โอเคนะ
หลบหลบหลบครับ
ไม่มีไฟ
ไม่มีไฟ เดี๋ยวส่วนเรื่องคดีพี่ก็เดี๋ยวรอเขาฟ้องมาก่อน จะว่ายังไงก็เดี๋ยวเอาโอเลี้ยงไปฝาก ไม่เป็นไรผมเคยผมเคยไปมาก่อนแล้ว นอนสักคืนนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาหมายออกมาสักวันศุกร์ ออกวันศุกร์เสร็จแล้วก็นอนสักคืนนึง
พี่เราเลยก่อนรอป้าป้าแกรออยู่นะป้าป้า แม่คนที่มันนั่งจะให้หมอปลาจับ มาจับแขนเขาหน่อย รอดู
นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับของ ที่ สถานีตำรวจภูธรมุกดาหาร ได้ ลุงพลก็ได้มาให้การกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับ
เหมือนนะ รอรอพี่พี่พี่
โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีเนาะลุงพลออกมาจาก ห้องนะครับผมก็ร้องเพลงออกมานะครับน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ